ละลายแล้วทุกคนละลายแล้ว หาน้ำดื่มกันค่ะ
ये देख, कितना करना है?
ढाई
มะม่วงอินเดียนะคะ ทุกคนตอนนี้ถ้ามาอินเดียนะคะ
और सौ हो जाएगा बिल्कुल। ये ले लो ना,
จะเจอมะม่วงสุก
सही है।
और क्या।
เกือบทุก ที่เลยค่ะ
नहीं, हरा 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 नहीं मुझे।
अरे है तो कोई दिक्कत नहीं, हरे से हरे की दिक्कत मत लो आप, हरे की टेंशन मत लो।
อันนี้ เป็น ลูกพีช นะคะ
मीठे की बात करो ना, मीठे खा रहा आप तो बड़ा ये लो, ये ले लो बड़ा वाला।
भैया
हाँ जी,
one kilogram कितना
ये ये नहीं है सही।
राम निकले घर से वापिस, कटे कटाए घर से वापिस, बोलते रहूंगा आपसे
เดี๋ยวไอรี นถามราคา ลูกพีชก่อน นะคะ
नहीं है
घर से वापिस।
नहीं नहीं, ये ये
तो ये ले लो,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 
हरे वाला नहीं मुझे चाहिए,
ये ले लो, ये।
हरे वाला नहीं मुझे चाहिए। ये डाल।
One kilogram कितना
हाँ जी madam, hundred.
Hundred
हम्म
อ่าหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยรูปีนะคะสำหรับหนึ่งกิโล Mango one kilogram कितना
sixty.
Sixty สำหรับมะม่วงสุกก็กิโลละหกสิบ
भाई वो दे दिए।
รูปีค่ะทุกคน แถวนี้เป็นจังปุระนะคะ จังปุระ Extension นะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่ง area นะคะ ที่ไอรีนเคยอยู่นะคะ ช่วงที่อยู่เดลีเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ เลี้ยวขวาไปตรงนี้ก็จะไปเจอวัดไทยนะคะทุกคน ไอรีนเคยไปนั่งคุยกับหลวงพ่อบ่อยๆ ตรงนั้นก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่ทุกเย็นไอรีนกับชิบูจะต้องไปออกกำลังกายนะคะอ๋อขอบอกว่าร้อนมาก เข้าไปซูเปอร์ร้านนี้ค่ะทุกคน ไอรีนจะไปหาน้ำเย็นๆนะคะ แล้วก็ทิชชู่ค่ะเอาไว้ซับหน้านะคะ ตอนนี้เหงื่อท่วมแล้วค่ะเพื่อนๆขอดื่มเป็นน้ำเปล่าแล้วกันนะคะเพื่อนๆมันไม่ค่อยเย็นเหมือนตู้เย็นบ้านเราเลยดื่มน้ำเปล่าแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนนะคะ เราจะหา tissue paper ค่ะทุกคน โอเค Listerine Listerine สินค้าเขามีแต่ฝุ่น มีแต่ฝุ่นค่ะทุกคน Bhaiya Bhaiya Where is uh tissue paper? อ่า I cannot find. Okay, give me one box, please.
How many tissue paper, sir?
Uh, one pack, one pack. Okay. Okay, this one.
Which here?
No, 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 no. Pack, pack, in pack. Yes. Okay, thank you. ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะทุกคน น้ำดื่ม น้ำดื่มเกือบเย็นค่ะ ไม่ได้เย็นจัดนะคะ แล้วก็ลิสเตอรีน น้ำเปล่า ทิชชู่ โอเค ร้อนมากๆเลยค่ะวันนี้ทุกคน ที่นี่อินเดีย นิวเดลีค่ะ ห้าร้อยรูปีนะคะทุกคน ซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Uncle जी, पच्चीस रुपए।
एक रुपये ले जाओ। एक सौ पंद्रह।
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า รูปีนะคะทุกคน สามอย่างนะคะ Thank you. Can you give me bag, some bag, plastic bag?
Uncle, एक plastic bag दे दीजिए।
คนอินเดียที่นิวเดลีนะคะทุกคน ตอนนี้หลังจากที่คลาย lockdown นะคะ โควิดลงแล้วนะคะ ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ทุกคนก็กลับมาทำมาหากินทำงานกันตามปกติค่ะ ไม่ได้มีอะไรนะคะ น่าวิตกกังวลนะคะ มากมายเหมือนช่วงก่อนๆนะคะ เกี่ยวกับโควิดนะคะ